พระมา ได้ยินไหม พระมาเนี่ย จะกระโดดตึกทำไมฮะ เห็นหลวงพี่เป็นอะไร น้ำส้มคั้นหรือว่ายังไง อ๋อ ไม่ใช่แม่เห็นหลวงพี่เนี่ยเป็นกล้วยหอมสุกกันเป็นห้าเนี่ยอี เฮ้ย ลงมาได้แล้ว จะกระโดดตึกทำไม
ว่าไม่แล้ว ว่าหมกตัวแล้ว ปีเนี้ยมันบอกว่าหงแดงจะมา แต่ปีกมันหักบิงไม่ครึ่งแล้วว่าหมกตัวแล้วโอ้อยากตกติดตายแล้ว
โยมแน่ใจเหรอว่าโยมหมดตัวแล้ว
ใช่สิว่าหมกตัวแล้วอ่ะเจ๊งบงหมกแล้วว่าไม่เหลืออะไรอ่ะว่าอยากตายอ่ะ ว่าอยากตายอ่ะ
ตอนโยมเกิดมาโยมมีอะไรติดตัวมาบ้าง
ไม่มีอ่ะ
และตอนนี้ล่ะ โยมมีบ้านมีแม่มีลูกมีเมีย และโยมยังพูดอีกว่าโยมไม่เหลืออะไรแล้ว
ก็อีหงอ่ะมันทำว่าหมกตัวแล้ว ว่าอยากตายอ่ะ
ก็ได้ถ้าอยากตายแล้วก็โดดลงมาเลยเอาหัวลงมาแล้วจะตายซะ ดีเหมือนกันแหละ เมียโยมยังสาวยังสวยอยู่เขาจะได้หาสามีใหม่ที่ไม่งี่เง่าเหมือนโยม คิดดีๆนะโยมนะ หาเงินมาได้โยมก็ไปลงหงแดง เอะอะอะไรก็หงแดงหงแดง ทำไมโยมไม่คิดถึงอาร์เซนอล อุ้ย อืม